ลูกหายใจครืดคราดหายใจติดขัด เกิดจากอะไร และรักษายังไง save คลิปนี้เก็บไว้ได้เลยค่ะ ลูกหายใจครืดคราดเราก็ต้องดูในแต่ละช่วงวัยด้วยนะคะ แล้วก็ดูว่ามีการติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อค่ะ เช่น ถ้าเป็นทารกแรกเกิดหายใจครืดคราดส่วนใหญ่ไม่ติดเชื้อเกิดจาก overfeeding หรือกินนมเยอะเกินไปค่ะ เช่นแรกเกิดถึง 1 เดือนแรกนะคะ ก็จะทานนมอยู่ประมาณ 2-3 ออนซ์ต่อมื้อนะคะ ห่างทุกประมาณ 3 ชั่วโมง ถ้ามีการกินนมมากเกินไปนมก็จะเอ่อล้นมาทำให้หายใจครืดคราดได้ วิธีการคือลดปริมาณนมลงให้เหมาะสมในแต่ละช่วงวัย แล้วก็อุ้มเรอให้เหมาะสมนะคะ เช่น อุ้มลูบหลังขึ้นให้ลูกนะคะ แล้วก็จนลูกเรอเอานมส่วนเกินออกมา แล้วก็เอาลมส่วนเกินออกมานะคะ 2. จมูกลูกตันหรือเปล่า มีจมูกมีเสมหะติดกั้นในรูจมูกลูกหรือเปล่า 3. อากาศเย็นเกินไปไหม แอร์เกิน 25 องศา หรือน้อยกว่า 25 องศา แล้วทำให้ลูกหายใจติดขัด อันนี้เราต้องดูอุณหภูมิให้เหมาะสมนะคะว่าแอร์อุณหภูมิเป็นยังไงอยู่ในสถานที่เหมาะสมนะคะต่อไปถ้าเป็นช่วงวัยทารกค่ะ ถ้าไม่ติดเชื้อบางทีหายใจเหมือนเป็นภาวะแรกเกิดของทารกแรกเกิดได้เรียกว่า periodic breathing ค่ะ คือหายใจเร็ว แล้วก็มีพักหยุดหายใจ 5-10 วินาที แล้วก็หายใจเร็ว หายใจเร็วเป็นบางช่วงค่ะ อาจจะเป็นภาวะปกติของทารกแรกเกิดได้นะคะ ถ้าอาการที่ผิดปกติ ภาวะที่ไม่ติดเชื้อและหายใจเร็ว มากกว่า 60 ครั้งต่อนาที หรือหยุดหายใจมากกว่า 10 วินาที แนะนำรีบพาไปพบคุณหมอหรือปลายมือปลายเท้าของลูกนะคะ เขียว แนะนำพาไปพบคุณหมอนะคะ 2 ก็คือภาวะติดเชื้อค่ะ เช่น ไอเสมหะเยอะ มีน้ำมูกเยอะ หรือหายใจเร็ว หน้าอกบุ๋ม ซี่โครงบุ๋ม หรือจมูกบาน ปลายมือปลายเท้าเขียวนะคะ ลูกดูซีดไม่ดูดนม อาเจียนตลอดเวลาร้องกวนร้องงอแง แนะนำพาไปพบคุณหมอนะคะ เพราะอาจจะเป็นภาวะหลอดลมอักเสบหรือปอดอักเสบได้นะคะ ถ้าตอนนี้คุณหมอเหมียวเป็นคุณหมอเด็กมามากกว่า 10 ปี มีเป็นแม่ลูกสองนะคะ ผ่านช่วงลูกครืดคราดมาในแต่ละช่วงวัยนะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ อยากจะสอบถามก็ติดต่อที่ลิงก์ไลน์หน้า bio นะคะ หรือว่า contact ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ยินดีช่วยเหลือ